สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องเวอร์สุภูสุขคนจ้า วันนี้เป็นเช้าวันที่แปดแล้วนะคะอ่าเรากักตัวได้ถ้านับจากที่เมรี่ติด เราก็เป็นแค่สองวันหรือสามวัน ถ้าเกิดมีคนติดก็ต้องนำมาอีกนะคะ พี่น้องคะแต่ตอนนี้เราก็อืมไม่มีใครมีอาการผิดปกติอะไรนะคะบ่มีเจ็บคอบ่มีไอบ่มีไข้บ่มีน้ำมูกอย่างจักอย่างนะคะ ปกติดีทุกท่านนะคะ ทุกคนที่อยู่ในบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะอ่าพี่ตุ้มนะคะที่ฝากอ่าก็เป็นสนับสนุนนะคะ เป็นเป็นน้ำใจนะคะ ให้ทุกคนที่กักตัวอยู่ที่บ้านพักนะคะ คนละสองร้อยบาท ต้องขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ แล้วก็บ้านฮักน้องน้ำตาลนะคะ บ้านฮักน้องน้ำตาลกับเห็ดอาหารนะคะ เป็นข้าวปุ้นค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยานะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็มีมาม่าปลากระป๋องนะคะ ฝากมาให้ทุกท่านที่ทุกคนที่กักตัวอยู่ที่บ้านพักนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแต่พี่ๆแม่ๆจากบ้านฮักน้องน้ำตาลนะคะ ที่เอ่อเมตตาทีมงานนะคะ <laughs> ก็ให้กำลังใจบอสด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าสองพ่อนี่พากันเฮ็ดอีหยังเพิ่นเฮ็ดอีหยังระหว่างที่กักตัวนะคะก็อ่าไอ้พ่อเราก็ว่าสิเปลี่ยนสายไฟนะคะเพราะว่าอ่าที่ต่อไว้มันก็บ่บ่สมบูรณ์ปานใดนะคะก็สิเฮ็ดให้สมบูรณ์เพราะว่าของก็มีอยู่แล้วตั้งแต่ซื้อมาเปลี่ยนสายเมนเข้าออฟฟิศพุ่นนะคะแล้วก็สิอ่ามีไฟหลอดไฟอิหยังที่บางบางอย่างบ่ทันได้เสีย แต่ว่าเพิ่นรื้อออก มันก็ถิ้มไว้ซื่อๆก็เอามาซ่อมเพื่อที่จะได้ใช้นะคะก็มีบางหม้องที่อ่าหลอดไฟเสียแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้นะคะก็เขียนเขียนรายการให้นะคะ ให้ช่างน้อยไปซื้อให้เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ สวัสดีครูเดียด้วยนะคะ <laughs> เบิ่งสองพ่อเพิ่นสะอิหยังไว้สองพ่อช่างไฟประจำบ้าน <laughs> อืมครูเดียทานข้าวปุ้นใช่ไหมคะ
รอบสองแล้วค่ะ
รอบสองแล้วอร่อยมากนะคะครูเดียกับครูหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะตอนนี้พ่อต๊อดกำลังปีนอยู่นะคะ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้มันมืดไหมคะพี่น้องจากที่ย่างจากจึงนี่ไปหลังบ้านจากครัวไปหลังบ้านมันจะมืดกันเลย อันนี้เป็นหลอดที่เพิ่นถอดออกจากอันโดมนั่นบ่พ่อ
ถอดออกกัน
ที่โดมที่ซ้อมตะกี้นะ
โดมเก่าแม่นครับ
มองเฮ็ดบ้านเพิ่นนะ
แม่น
จ้ะก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แม่คิงมาแล้ว สวัสดีแม่คิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่คิงก็นอนอยู่ห้องคอสตูม ห้องแต่งตัว
น้องอยู่ห้องคอสตูม
แยกห้องกับแคทมี่ <laughs> คนละห้อง อันนี้ยังไม่ได้ต่อแผงใส่ มันก็เลยไฟติด แล้วก็มีหลอดไฟหลอดนี่ หลอดนี่ที่ติดติดดับดับ อันนี้ยังไม่เสียนะพ่อ หลอดนี่นะ
หลอดมันพัง
หลอดเสีย
ฮะ
จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เอาไง
อ๋อ จะเปลี่ยนหลอดเลย แล้วก็จะเปลี่ยนสายเมนที่มาจากบ้านแล้วเข้าครัวด้วยใช่ไหม
ลองไปดูก่อน
อ่าฮะ
ดูก่อนสายเมนนี้ไหมเพราะว่า
จ้ะ
ไม่แน่ใจว่าเมนจะเอาไปใส่หลังบ้านไหม
อ๋อ
เดี๋ยว
หารูเก่ามันก่อน หารูก่อน
ตรงนี้ได้ปะ
<laughs>
แมว
สั่งพรก็ถ่ายวิดีโออยู่เด้อสั่งพร
<laughs>
เอายังไง เอาอย่างนี้เหรอเอาตรงๆเลยไหม
ได้ แต่ว่าถ้า ขึ้นอีกนิดนึงเพื่อนขึ้นนิดนึงใช่ประมาณนั้นได้เพื่อน ยี่สิบเอ็ดองศาขึ้นสี่สิบห้าองศาได้เพื่อน
สองพ่อนี่ก็อ้วนอวยอยู่กับครัวนี่แหละเพราะว่าเขาให้ไปหม่องอื่น <laughs> เพิ่นห้ามย่างไปหากัน มาครัวกับมากิน บ่พร้อมต้องกินบ่พร้อมกัน กินพร้อมกันคนละเที่ย <laughs> กฤษณะกักตัวอยู่ทงกับตั้มนะคะ ทุกคนที่บ่ได้อยู่นี่ก็คือกักตัวอยู่บ้านบ่ว่าสิเป็นน้าหนิงบ่ว่าสิเป็นน้องเตยบ่ว่าสิเป็น อาจารย์นักดนตรีทั้งหลายท่านนะคะ อาจารย์เตยอาจารย์เอิดอาจารย์แมว นะคะ
เหลืออยู่นี่ตัวน้องตอนก็น้องพร
อาจารย์นัด เฮ้ยน้องตอดกับน้องพ่อหนูสั่นเหลืออยู่เนี่ย
อืมมันลงหมอกับปุ่นก็บ่ได้
อ่า
เอาดีๆนะพ่อ
ตัดสายเอาเจ้าตัวติดแกงยังเพื่อน
ฮะ
ตัดข้างนอกเราไม่เหลือ
เอามันก็จัง ต่อง่ายเพียง
สองเท่า ไม่มีอาการอะไรนะคะ ไข่บ่มี
โอ้โห ขาสัตว์ไปหลายตัวเลยวะ
เนี่ย
ขี้เกียจ
อีเกี่ยมกำลังฟักตัวอ่อนเลย
<laughs> ไข่ขี้เกียจ
ไอ้ กำลังฟักตัวอ่อนเลย
บุ้ยขาสัตว์ไปหลายตัวเลยเว้ยเซน สาธุ มานั่งเล่นข้างนอกเพิ่นต่อไฟอยู่เอาเบรกเกอร์ลงอยู่พี่น้อง มาไปได้แค่นี้แหละออกมาจากห้องก็มาอยู่ครัว อืมมาอยู่ครัวก็ไปหม้องตากผ้าหลังบ้านส่ำนั้นล่ะบ่ย่างไปทางอื่น <laughs> ไปตั้งแต่มื้อตรวจแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครมีอาการ
อันไหนที่มันเสร็จแล้วช่าง
เจ็บคอหรืออะไรนะคะ
อันไหนที่มันเสร็จแล้ว
คิดไม่ใช่
เทุกคนปลอดภัยดีก็ภาวนาอย่าให้มีคนติดเพิ่มเลยนะคะ
สักครู่
ตอนนี้บอดกะอ่าเหมือนเหมือนจะไข้ๆหนาวๆนะคะ เหมือนเหมือนจะแบบ บางทีกะ บ่มีไข้บางทีก็ไข้ขึ้นอยู่จั่งซี้นะเมรีกับนนท์ก็คือกันนะจ๊ะ ก็ก็ เห็นอัปเดตอาการอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถามข่าวถามข่าวกันอยู่ในไลน์กลุ่มเรื่อยๆอยู่นะคะก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณ
ถ่ายรูปปะ
อ่าทุกๆทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องยานะคะบ่พี่ดาจั่งซี้ก็ส่งอ่ามะขามนะคะมะขามแช่อิ่มมะขามดองแล้วก็เป็นสมุนไพรมาให้ต้มนะคะกิน
เดี๋ยวเสียบก่อน
ส่งมาให้พ่อตอดกะแบ่งน้องๆทีมงานแล้วก็ทุกคนที่อยู่นี่กินด้วยกันนะคะแล้วก็ อ่า ช่างน้อยกับแม่เตี้ยนะคะก็เป็นคนอ่า ดูแลเรื่อง ข้าวปลาอาหารนะคะคอยส่งเสบียงแผนกส่งเสบียงทางนั้นเพิ่นสิไปตลาดให้จั่งซี้นะแม่เตี้ยก็อ่าน้องๆทีมงานเราอยากได้อิหยังอยู่ใกล้หมู่บ้านจั่งซี้ก็ ก็เอิ้นแม่เตี้ยได้เนาะ แล้วก็มีถ้าจะไปส่งทางไกลหรือว่าไปส่งอ่าอยู่โรงพยาบาลจั่งซี้ก็เป็นอ่า พี่เยานะคะพี่เยากับพี่โอ๊ตนะคะไปอ่า ดูแลบอร์ดกับอัน นิลุยนะคะกับ น้องๆที่อยู่โรงพยาบาลทุกคนนะคะ ก็ทุกคนก็กำลังใจดีค่ะสู้ๆผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะผู้อยู่ก็ ดูแลบ้านดูแลนี่ซอยกันจั่งซี้ล่ะค่ะ อีกบ่โดนพี่น้องก็สิได้เอ่อ พ้อพบพ้อกันทางนาริตะไลฟ์นะคะเพราะว่าบ่รู้ว่าจั่งเออ
เดี๋ยวช่วงที่ลงข้างที่เรา
จั่งใดก็บ่ยอมว่าซั้นเลา <laughs> ขนาดถามอันไปมื้อ
ได้
แค่มีถามไปมื้อเช้านี้ว่าออกโรงพยาบาลมื้อใด ปุ๊บปั๊บเลาสิจัดทันทีเลยนะคะบอดแพ้ว พี่น้องก็รอเบิ่งรอชมนะคะทุกท่าน แล้วคนทุกทุกคนที่กักตัวอยู่บ้านก็บ่มีอาการอิหยังคือกันนะคะปลอดภัยดีนะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง สู้ๆไปด้วยกันนะคะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายค่ะมาอัปเดตอาการให้พี่อ่าให้พี่น้องได้ อ่าได้รับฟังนะคะ ก็ปลอดภัยดีนะคะขอให้พี่น้องอ่าอยู่รอดปลอดโควิดเช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพี่น้องคะคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
รายงานหลวงตาต๊อดตะกะภูโล